จะเป็นยังไงถ้าคุณถูกขังอยู่ในโรงแรมที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์คุณจะโดนมันแดกเป็นอาหารหรือไม่ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Dinosaur Hotel และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับแม่สาวหน้าดำคร่ำเครียดคนนี้เธอมีชื่อว่าเสียนา เธอก็กำลังนั่งบ่นกับจิตแพทย์ ดูเหมือนว่าผัวเพิ่งจากไป และมีลูกน้อยที่เธอต้องเลี้ยงถึงสองคนทำให้เธอเครียดมากอยากจะบ้าตาย ถึงแม้ว่าเธอจะคิดถึงผัวแค่ไหนแต่เขาก็คงไม่กลับมาแล้ว กลับมาถึงบ้านอีลูกๆก็ดื้อแต่จะเครียดไปทำไมยังไงกูก็ต้องเลี้ยง ตอนนั้นเองก็มีใครคนหนึ่งโทรศัพท์เข้ามาหาเธอที่บ้าน และแจ้งข่าวดีกับเธอว่า เธอได้รับคัดเลือกการแข่งขันรายการที่เธอสมัคร ซึ่งมีชื่อรายการว่า Dinosaur Hotel ชายคนนั้นแจ้งกับเธอว่าให้เดินทางมาที่โรงแรมภายสุดสัปดาห์นี้ เธอดีใจมากในที่สุดเรื่องดีๆก็เกิดขึ้นกับกูสักที ต่อมาเซียนาก็มาเปิดดูอีเมลของรายการ รายการนี้จะถูกจัดขึ้นในโรงแรมแห่งหนึ่ง แต่เงื่อนไขการแข่งขันนั้นยังเป็นความลับ โดยที่มีเงินรางวัลล่อใจถึง หนึ่งแสนเหรียญ เซียนาก็รีบเก็บกระเป๋า และโทรหาน้องสาวให้มาเลี้ยงลูกให้กับเธอ แต่อีน้องสาวก็บอกว่าอาทิตย์นี้กูไม่ว่าง มีนัดไปกินตับกับผัวยังไงพี่ก็ลองไปหาคนใหม่ก็แล้วกัน อีน้องเวรไม่ช่วยอะไรแถมตังกูก็ไม่ค่อยมี เซียนาก็เลยตัดสินใจเอาลูกๆของเธอไปด้วย และแล้วทั้งหมดก็มาถึงที่โรงแรม ตอนนั้นเองก็มีหุ่นยนต์จิ๋วหน้าตาประหลาดออกมาต้อนรับ และบอกให้เธอไปพักที่ห้องก่อน เซียนาเดินเข้ามาในโรงแรมก็ได้เจอกับสาวอีกคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าซาร่า ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นอีกหนึ่งสาวที่ได้รับคัดเลือกเข้าแข่งขัน ทักทายกันพอหอมปากหอมคอจากนั้นเธอก็เดินกลับมาที่ห้อง เซียนาตั้งใจให้ลูกๆทั้งสองคนอยู่ในนี้ระหว่างที่เธอไปแข่งขัน อีลูกสาวก็ถามแม่ว่าทำไมเขาถึงเรียกโรงแรมนี้ว่าโรงแรมไดโนเสาร์ เซียนาก็บอกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูกเอ้ย เช้าวันต่อมาอีหุ่นยนต์แหนมตุ้มจิ๋วก็มาตามเธอไปที่ห้องอาหาร เพื่อเตรียมตัวแข่งขันรายการและที่นั่นเองเธอก็ได้พบกับผู้แข่งขันอีกหลายๆคน พวกเธอถูกสั่งให้ทำตามกฎที่หุ่นยนต์ตัวนี้บอก ทุกคนจะต้องช่วยเหลือกันในการทำ challenge ในครั้งนี้ แต่จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้เงินรางวัลหนึ่งแสนเหรียญไป สิ่งที่พวกเธอต้องทำนั้นก็คือรอดพ้นคืนนี้ไปให้ได้ และทำภารกิจต่างๆที่จะได้พบระหว่างคืน จากนั้นพวกสาวๆก็ถูกเรียกออกไปที่สวนข้างโรงแรม ระหว่างที่พวกเธอกำลังงงว่าเรียกกูออกมาทำไม อยู่ดีๆก็มีเสียงสัญญาณหวอดังขึ้นจนเธอปวดหู และแล้วตอนนั้นเองไดโนเสาร์ตัวหนึ่งก็ปรากฏตัว เทอโรซอร์ไดโนเสาร์ที่มีรูปร่างคล้ายกับนกผู้เข้าแข่งขันก็ตกใจเฮ้ยนี่มันตัวจริงหรือว่าภาพฮอลโลแกรม อีหุ่นยนต์ก็บอกว่านี่ของจริงไม่มี ซี จี ลูกๆของเซียนาที่อยู่ในห้องก็ได้เห็นไดโนเสาร์ตัวนี้ด้วย หลังจากที่พวกเธอกลับเข้ามาไอหุ่นยนต์มันก็ได้สั่งเก็บมือถือ เพื่อไม่ให้พวกเธอนั้นติดต่อกับโลกภายนอกได้ แล้วมันก็บอกว่าภารกิจของพวกเธอนั้นก็คือมีชีวิตรอด พวกสาวๆก็เริ่มงงแล้วว่านี่มันเกมอะไรวะเนี่ย ตอนนั้นอีสาวคนหนึ่งก็ขอถอนตัวบอกกูไม่เล่นแล้ว อีหุ่นยนต์ก็บอกโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว เธอเดินลงไปข้างล่างและกำลังจะกลับออกไปจากโรงแรม แต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นเธอก็ได้พบกับไดโนเสาร์แรปเตอร์ เธอก็ตกใจร้องกรี๊ดจนสาวๆที่เหลือนั้นวิ่งมาดู ตอนนี้ทุกคนก็เห็นหมดแล้วว่ามีไดโนเสาร์สุดโหดจะมากระโดดขย้ำสาวเซียน่าไม่รอช้าตะโกนบอกให้ทุกคนนั้นวิ่งหนีพวกเธอก็สับตีนแต่กลัวจะโดนแดกเป็นอาหารทางด้านลูกๆของสาวเซียน่าก็แอบหนีออกจากห้องและมาเดินเล่นอยู่นอกโรงแรมจนเด็กทั้งสองคนไปเจอกับถ้ำปริศนาแห่งหนึ่งอีลูกชายคนเล็กจอมขี้สงสัยก็ได้วิ่งเข้าไปดูตัดกลับมาที่โรงแรมเหล่าสาวๆก็พยายามวิ่งหนีออกจากโรงแรมแต่แล้วอีสาวคนหนึ่งที่วิ่งออกมาไม่ดูตาม้าตาเรือก็ไม่ได้เห็นเลยว่ามีทีเล็กตัวบักเอกรอแดกมึงอยู่คนที่เหลือก็วิ่งหนีไปปล่อยให้อีนี่โดนแดกไปคนแรกอร่อยเลยมึงตอนนี้เซียนาก็นึกเป็นห่วงลูกของเธอที่อยู่ในห้องแต่อีหุ่นยนต์ก็บอกว่าใครก็ตามที่เข้ามาในโรงแรมแห่งนี้ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในส่วนร่วมของเกมเธอก็โมโหบอกว่ามึงอย่าเอาลูกกูมาเกี่ยวแต่มันก็บอกว่าไม่ทันแล้วมึงจะบ่นไปก็ไร้ค่าสาวเซียนาจึงพยายามออกไปตามหาลูกของเธอระหว่างทางเธอก็ได้พบกับวอกกี้ทอกกี้แล้วก็ได้พูดคุยกับอีสาวแฟชั่นอีสาวแฟชั่นบอกว่าเธอจะพยายามหนีออกไปจากที่นี่เพราะว่าตัวเธอนั้นมีกุญแจรถเซียนาวิ่งขึ้นมาถึงที่ห้องแต่ก็ต้องพบว่าลูกๆของเธอนั้นหายตัวไปอีสาวแฟชั่นวิ่งออกมาด้านนอกและพยายามจะไปที่รถแต่ก็ต้องเจอกับอีหุ่นยนต์ที่มาเตือนไม่ให้เธอนั้นหนีไปมันบอกเธอว่าฉันขอเตือนเธอกำลังอยู่ในเขตอันตรายให้รีบกลับเข้าไปในอาคารแต่แม่สาวแฟชั่นก็บอกกูไม่เล่นแล้วกูจะกลับบ้านแต่รถของเธอนั้นก็ถูกทำให้สตาร์ทไม่ติดแถมตอนนี้อีทีเล็กก็มารอแดกเธออยู่แล้วทางด้านอีเด็กกระโปรงก็เดินลึกเข้าไปในถ้ำและดูเหมือนว่ามันจะเป็นรังของพวกไดโนเสาร์อีสาวแฟชั่นรอจนมืดแล้ววิ่งหนีออกมาจากรถพยายามจะวิ่งเข้าไปในโรงแรมแต่ประตูก็ถูกล็อกมันพยายามวอหาเซียน่าว่าทำยังไงดีตอนนั้นอีลูกสาวก็วิ่งกลับมาที่โรงแรมเพื่อจะมาขอความช่วยเหลือจากแม่เธอแต่ก็ต้องเห็นไดโนเสาร์ตัวบักควายแม่สาวแฟชั่นเห็นเด็กน้อยและพยายามโบกมือให้เธอรีบวิ่งหนีไปเธอได้เสียสละตัวเองออกไปล่อไดโนเสาร์ทีเร็กไว้แล้วก็โดนแดกไปอีกคนตามระเบียบอีเด็กน้อยวิ่งหนีมาได้จนมาเจอกับแม่ของเธอทางด้านอีสาวซาร่าและอีป้าเสื้อแดงที่กำลังหนีแรปเตอร์อยู่ในอาคารตอนนั้นเองขณะที่อีป้ากำลังจะโดนแดกซาร่าก็ไปเจอปืนกระบอกหนึ่งเข้าและยิงใส่แรปเตอร์จนพวกเธอนั้นรอดมาได้ตอนนี้คนที่เหลือก็มาประชุมกันพวกเธอรู้ดีว่าเกมจะไม่จบจนกว่าจะหมดเวลาสาวเซียน่าตัดสินใจที่จะออกไปตามหาลูกชายของเธอและฝากลูกสาวของเธอไว้กับซาร่าตอนนั้นซาร่าก็เดินออกไปสำรวจทิ้งเด็กน้อยไว้กับป้าเสื้อแดงตอนนั้นเองทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงของแรปเตอร์กำลังจะมาขย้ำทั้งคู่ก็เลยรีบวิ่งหนีไปอีกห้องหนึ่งทางด้านเซียน่าก็ตามหาลูกชายจนมาพบกับถ้ำของไดโนเสาร์โดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ลูกสาวของเธอกำลังจะถูกแดกอีป้ากับเด็กน้อยก็พยายามแอบอยู่ใต้โต๊ะในระหว่างที่แรปเตอร์เดินตามกลิ่นพวกเธอเข้ามาถึงในห้องป้าบอกเด็กน้อยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอต้องวิ่งต่อไปให้ถึงประตูห้ามหยุดหรือหันมามองเด็ดขาดทันใดนั้นเองขณะที่ป้ากำลังจะมุดออกไปอีแรปเตอร์ก็มายืนรอแดกเธออยู่บนหัวอยู่แล้วทางด้านอีลูกชายจอมซนในที่สุดเซียน่าก็ตามหาเขาจนเจอเธอพยายามวอกลับไปถามลูกสาวของเธอว่าเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้อีเด็กสาวรอดจากการโดนแดกแล้วมาแอบอยู่ในตู้เซียน่าก็บอกลูกเธอว่าแม่จะรีบกลับไปช่วยรอแป๊บนะลูกทางด้านอีสาวซาร่าตอนนี้มันได้มาเจอกับหนุ่มเจ้าของรายการและดูเหมือนว่าเธอกำลังวางแผนร้ายอะไรไว้บางอย่างเซียน่าพยายามพาลูกชายของเธอหนีออกมาจากถ้ำแต่ก็ถูกไดโนเสาร์โจมตีจนได้รับบาดเจ็บทางด้านอีสาวซาร่าตอนนี้ก็มาเอาตัวลูกสาวของเธอไป และเมื่อเซียน่ารอดกลับมาถึงที่โรงแรมได้ก็ได้มาเจอไก่หุ่นยนต์แหนมตุ้มจิ๋วอีกครั้งมันบอกเธอว่ายินดีด้วยเวลาการแข่งขันใกล้จะจบลงแล้วแต่อย่าเพิ่งดีใจไปกูจะส่งไดโนเสาร์มาแดกมึงตอนนั้นทั้งคู่ก็รีบวิ่งหนีเข้ามาแอบอยู่ที่ใต้เตียงทางด้านอิซาร่าก็ไปปล่อยลูกสาวเธอไว้ในห้องครัวเพื่อให้เผชิญหน้ากับไดโนเสาร์แรปเตอร์เพียงลำพังเมื่อเซียน่าวิ่งลงมาก็ได้พบกับซาร่ามันก็พยายามเล่นละครตบตาเธอว่ามันเป็นคนดีแต่เซียน่าก็จับพิรุธของมันได้มันตั้งใจจะฆ่าทุกคนเพื่อฮุบเงินรางวัลไว้คนเดียวตอนนั้นมันก็เอาปืนจ่อหัวเซียน่าและพยายามจะลั่นไกแต่ปรากฏว่าปืนนั้นยิงไม่ออกอีหุ่นยนต์บอกว่าเธอพยายามจะทำผิดกฎมันไม่อนุญาตให้ใช้อาวุธสู้กันตอนนั้นชายเจ้าของรายการก็ปรากฏตัวและกล่าวชื่นชมทั้งคู่ที่รอดมาได้จนถึงตอนนี้มันยุยงให้สองสาวนั้นต่อสู้กันด้วยความสวยและสดกว่าของซาร่าก็ตบแม่สาวเซียน่าจนลงไปนอนกองอยู่กับพื้นอีลูกเวรมึงก็ไม่ช่วยอะไรแม่มึงเลยแม่มึงกำลังจะโดนฆ่าเอามีดแทงแล้วแต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นไดโนเสาร์แรปเตอร์ก็โผล่ออกมาจากครัวและกระโดดมาขย้ำแดกอีสาวซาร่าจนตายไปต่อหน้าเซียน่ารีบไปช่วยลูกเธอออกมาจากโรงแรมแต่อีชายเจ้าของรายการก็มาบอกว่าอย่าเพิ่งรีบไปมันยังไม่หมดเวลาและพยายามจ่อปืนขู่เธออีหุ่นยนต์ก็บอกว่าตอนนี้เหลือแค่เธอกับมันเท่านั้นที่เป็นผู้เข้าแข่งขันเซียน่าจึงรู้ว่าไอ้ชายคนนี้มันไม่ใช่เจ้าของรายการแต่มันเป็นคนวางแผนลากทุกคนมาที่นี่เพื่อที่มันจะมีโอกาสได้เล่นเกมและได้เงินรางวัลขณะที่ทีเล็กกำลังจะเดินมาแดกเซียน่าเธอก็ควักปืนขึ้นมาจนยิงขามันเลือดออกอีทีเร็กได้กินเลือดก็เปลี่ยนเป้าหมายไปแดกชายคนนั้นในที่สุดสาวเซียน่าก็เป็นคนสุดท้ายที่รอดชีวิตมาได้อีหุ่นยนต์ก็ประกาศให้เธอเป็นผู้ชนะรางวัลและเธอก็ขับรถหนีมาพร้อมกับลูกๆของเธอได้สำเร็จและหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Dinosaur Hotel ผมเห็นชื่อเรื่องตอนแรกก็คิดว่ามันแน่นอนแต่พอดูหนังไปต้องบอกเลยครับว่าหนังเป็นหนังเกรดดีไม่ใช่ดีมากนะครับแต่เป็นดีด็อกห่วยแตกบรรลัย ซี จี ก็ปลอมยิ่งกว่าหนังช่องเจ็ดเรียกได้ว่า ซี จี หนังนาคีนี่ยังกินขาดอย่าลำบากไปดูเองเลยครับเปลืองเวลาชีวิตสำหรับหนังเรื่อง Dinosaur Hotel ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปเพียง สี่จุดสี่ คะแนนสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
No no ne kya re kan ta ta ni ha me ta mi ka ra ka e aro ne hang pu mi san to mi ho sa tao ri kan da do mi ho mi ho mi he sa tang mi kang sa tao ro hao mi rang ra ke ta tang ro ha ka rang me ta ye tao sa ba ke ta te ro ka me ka te ka ta ra ka.